น้องมาเบิงมาเบิง ถั่วงอกเพาะกินเองง่ายๆสไตล์สาวอีสาน in Sweden มื้อนี้จะมาทำไอ้เพาะถั่วงอกแบบง่ายๆเด้อจ้ะถั่วงอกนี่ก็แช่ไว้ทั้งคืนแล้วเอามาล้างน้ำสะอาดแล้วเด้อ มาล้างน้ำสะอาดแล้วก็จะมาโรย อันนี้ไปใส่ยางๆเนาะจ้ะ ที่มีรูเด้อกะตะแกรงแบบมีรู มาโรยถั่วงอกบ่ต้องเยอะเด้อ ก็มีทิชชู่ทิชชู่เป็นกระดาษรอง อันนี้ขั้นแรกเด้อจ้ะชั้นแรก จะใส่เยอะมันก็จะหนาไปมันก็จะต้นบ่อวบ มันจะต้นมันจะไม่อวบ อันนี้คือ สองชั้นที่สอง ชั้นที่สอง ทำจากสามชั้นก็พอเนาะจ้ะบ่ทำหลายเพราะว่ากินแค่สองคนไปกินกับก๋วยเตี๋ยว หรือกับขนมจีนเนาะ อันนี้ทำชั้นที่สองเด้อพี่น้อง อันนี้ชั้นที่สาม บางคนเพิ่นก็ แช่น้ำแช่น้ำถั่วเขียว แค่ชั่วโมงสองชั่วโมงเพิ่นก็มาทำเนาะนี่แต่นี่แช่ทั้งคืนเด้อจ้ะ แช่ทั้งคืนเลย บางคนเพิ่นก็ใส่กล่องนมเนาะ อันนี้กล่องนมบ่มีก็ทำแบบง่ายๆนี่ล่ะจ้ะบ่ต้องหายาก พอเรียบร้อยแล้วก็เอาทิชชู่มาวางทับอีกรอบหนึ่งเด้อจ้ะแล้วก็โรยหน้าให้มันชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำเนาะ ชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำไปเลย แล้วก็มาดูอีกสามมื้ออีกสามมื้อเด้อใส่ถุงดำ ใส่ถุงดำแล้วก็ปิด มัดแน่นๆ มัดแน่นๆ มารอดูอีกสามวัน มารอดูอีกสามมื้อ ว่าถั่วงอกสิออกมาเป็นแบบใดเด้อจ้า จากเพาะถั่วงอกได้สี่คืนเด้อจ้าเอาไว้สี่คืนเพราะมันเป็นถั่วงอกเก่าถั่วงอกนี่เป็นปีปีกว่าๆแล้วก็เลยเพาะไว้หลายคืนมาเบิ่งว่ามันสิเป็นแบบใด หลังจากเพาะไว้สี่คืนเนาะ เพาะง่ายๆเด้อจ้าเด้อโอ้ยขาอวบคักพี่น้อง เบิ่งขาอวบคัก เห็นบ่ นี่เพาะแต่เพาะกินเพาะบ่หลาย ปาดขาอวบขางามพร้อมเด้อจ้า เพาะง่ายๆบ่ต้องใส่สารเพาะกินเองเด้อจ้า ตอนแรกว่าสิเอาไว้สามคืนบัดนี้สามคืนเห็นขาบ่ยาวเนาะก็เลยเอา เพิ่มเป็นสี่คืนเด้อจ้าอวบคักพี่น้องเบิ่งโอ้ยข้างล่างนี่แต่ยาว ปาดข้างล่าง อันนี้เพาะสี่คืนเด้ออวบคักพี่น้องเบิ่ง งอกกินเองแบบอวบๆบ่ต้องใส่สารเนาะเบิ่ง อยู่เมืองนอกบ่ต้องเพาะกินเองเด้อจ้า บ่มีขายคือบ้านเฮาสะอาดปลอดภัยพร้อม ขาอวบคัก เบิ่งขาอวบใหญ่พร้อม ล่างสุดเด้อจ้าข้างล่างสุดเบิ่ง ขายาวพร้อมข้างล่างสุด โอ้ย บ่ต้องไปหาซื้อยุ่งยากอยู่นี่มันต้องมีหม้องซื้อเนาะจ้าเนาะ อยู่สวีเดนมันมีหม้องซื้อมีแต่ทำกินเองหมด แต่มันไอ้ ถั่วเขียวเนี่ยมันเป็นปีสองเกือบสองปีแล้วย้านมันเน่าก็เลยลองเพาะเบิ่งว่ามันสิเกิดให้บ่ นี่เด้อจ้า แต่บางบางอันมันจะเน่าอยู่เนาะเพราะมันถึกน้ำแช่น้ำดนเพราะมันสี่คืนเนาะ นี่ทำนี่ก็ได้กินหลายมื้อแล้วพี่น้อง อวบดีขนาดเลย ไม่มีสารเจือปนไม่มีสาร ฟอกขาวเนาะทำกินเองสะอาดสะดวก สบายปลอดสารพิษพร้อมเด้อจ้า